ครับ วันนี้ ได้เอางานแม่พิมพ์มาให้ดูนะครับ นี่ฮะ ดีลูกค้าสั่งแม่พิมพ์นะ เนี่ย แม่พิมพ์มันก็จะแกะลึกๆคมๆนะครับเพื่อที่จะไป ทำแม่พิมพ์นะครับเพื่อจะเอาคอด คือเขาเรียกว่าคอดแล้วก็เอามาขายนะครับ เอาไปผลิตอะนะครับ ง่ายๆนะ นี่นะครับ อ่าแล้วผมจะใส่ ห่วง ครับกับเดือยส่วนตอนนี้กำลังนั่งทำกระเป๋า เพชรนะครับเป็นเตยนะครับ อ่าเขาเรียกเตย แต่ผมจะปั่น นี่นะครับ เตยมันจะเป็นประมาณนี้ ผมจะปั่นเตยนะครับ ให้ ให้มันสวยนะครับเนี่ย ความสูงต่ำก็แล้วแต่ช่างนะครับ ไม่ค่อย ถนัดเท่าไหร่ ปั่นเตยให้สวย นะครับ เนี่ย แล้วแต่ช่างถนัดนะ ผมก็ถนัดของผมอย่างนี้นะ นะ ปั่นเตยเพื่อจะไว้ฝังเพชรนะเพชรก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วแต่ ลูกค้าสั่ง มองไม่ค่อยเห็น เตยมันจะขึ้นเป็นเม็ดๆนะฮะเนี่ย เวลาหล่อแล้วมันจะติดหมด วันนี้เล่นเตยเองนะครับ ก็พอพอขึ้นงานสดได้นะครับไข่ปลานะเขาเรียกไข่ปลา ผมก็พอพอได้ สำหรับแม่พิมพ์นะ เนี่ย วิธีการปั่นเตยนะ ส่วนเบอร์หัวปั่นเนี่ยก็แล้วแต่เบอร์นะครับมีตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ขึ้นไป จนถึงสองมิล สองจุดห้า นะ แล้วแต่เตยนะครับ แต่เตยจริงๆเต็มที่ก็ประมาณสัก สองมิลนี่ก็ใหญ่สุดแล้วนะ สองมิลนี่ต้องเป็นกระป๋อแล้วล่ะงานเขาเรียกงานกระป๋อ ไข่ปลาก็สุดก็เต็มที่ก็ อ่า ศูนย์จุดเก้า นะ ตัวเลขนะครับตามตัวเลขที่ผมเคยทำมาตรฐานนะ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เลยจากนั้นก็คือเป็นงานกระเป๋าแล้ว งานกระเป๋าก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เป็นงานไข่ปลานะ ตรงงานกระเป๋าเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกเป็นคลิปๆนะครับเนี่ยสวยและกลมดิกเลย อ่าดูนะ อ่าสว่างไหม ฮะ กลมเลยครับเพื่อเอาไว้ใส่เพชร งานต้องประมาณนี้นะแม่พิมพ์นะ เนี่ย นานนะครับงานนี่ตัวดีติด หลายๆอย่าง เลยนาน จังหวะเวลาเหลือๆสวยๆนะมันก็จะไวหน่อย นี่ฮะ นี่งานผมขึ้นเองนะ เดี๋ยวจะใส่ห่วงให้สามห่วงนะ อันนี้งานสามห่วง นี่ฮะดูด้านหลังด้านหลังก็จะเป็น ประมาณนี้ นี่ คมๆนะ งานแม่พิมพ์ต้องคม ลึกหนา ส่วนเบอร์มาตรฐานก็แล้วแต่ช่างนะครับ จะมีสูตรใครสูตรมันนะครับ มาตรฐานนะสูตรเบอร์แต่ละเบอร์ไม่เหมือนกัน อันนี้ลายนะประกบให้สนิทนะ จะใช้เวลาว่างมานั่ง อัดวิดีโอนะครับ เพราะมันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำมาหากินได้นะครับ ฝากด้วยนะครับใครสนใจผลงานผมนะครับ ฝากติดตามนะครับทั้งเพจทั้ง YouTube นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็กดติดตามนะครับ อ่าเนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะติดห่วงกำลังนั่งติดห่วงอยู่ครับผมสวัสดีครับ